สีน้ำเงินนามประเทืองเรื่องลือชื่อ สันต้นหมื้อร่วมรักสมัคร
การศึกษาสร้างคน คือปณิธานที่โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อมุ่งมั่นยึดเป็นแนวทางสำคัญเสมอมา ร่วมระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หมู่ สี่ ตำบลสันต้นหมื้อ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีเขตบริการ สอง ตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลสันต้นหมื้อ เก้า หมู่บ้าน ตำบลแม่นาวาง สอง หมู่บ้าน โดยมีนายสุรินทร์ สิริวิชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ให้ระบือ แหล่งรวมใจสร้างสรรค์การศึกษา
วิสัยทัศน์ ใช้โรงเรียนเป็นฐาน เป็นเลิศทางวิชาการ ประสานชุมชน ทุกคนมีคุณธรรม
สันต้นหมื้อยึดมั่นสถาบันเรา
หลักการบริหารโรงเรียนภายใต้แนวคิด ทำโรงเรียนให้เหมือนบ้าน ประกอบด้วย หลักสูตรดี ครูดี สิ่งแวดล้อมดี ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดี และสื่อเทคโนโลยีดี หลักสูตรดี คือการนำหลักสูตรแกนกลางมาบูรณาการกับหลักสูตรท้องถิ่น ครูมีการจัดเตรียมการสอนเป็นอย่างดี มีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูดี ครูมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและชุมชน มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนตรงตามความถนัดของตนเอง ปลูกฝังให้ครูมีจิตสำนึกในการทำงาน โดยใช้หลักสามต่อ ได้แก่ เต็มใจ เต็มกำลัง เต็มเวลา และหลักสามสอ ได้แก่ ส่วนร่วม เสียสละ สัมฤทธิ์ผล สภาพแวดล้อมดี ยึดหลัก Green Clean Safe ร่มรื่น สะอาด และปลอดภัย Green ความร่มรื่น สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน Clean ทุกพื้นที่มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย Safe สิ่งก่อสร้างและอาคารเรียน มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย พร้อมที่จะใช้ในการเรียนการสอน และเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดี มีกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ และมีความหลากหลาย เริ่มด้วยการคัดกรองนักเรียน การเยี่ยมบ้าน การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรม ประจำสัปดาห์ กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในด้านการส่งเสริมทักษะชีวิต ได้แก่ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์งดสูบบุหรี่ในสถานศึกษา กิจกรรมป้องกันการท้องในวัยเรียน Stop Teen Mom โครงการถนนปลอดภัยในโรงเรียน โครงการธนาคารโรงเรียน กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ สื่อเทคโนโลยีดี ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนมีการใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายในการเรียนการสอน ให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายทั่วโรงเรียน ทำให้ครูและนักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตอย่างง่ายดาย ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ทำให้เกิดผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพดังนี้ ด้านนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลนักเรียนพระราชทาน นางสาวรุ่งนภากองบุญ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลนักเรียนพระราชทาน นางสาวพนิดายาวิราช รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวดนตรีไทย ขับร้องเพลงไทย รางวัลเหรียญทอง โครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การสร้างงานประติมากรรมลอยตัว การสร้างงานรุ่นความคิดสร้างสรรค์ด้วยโปรแกรม จี เอส พี รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ นักเรียนยังได้รับการส่งเสริมให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถด้านต่างๆ อย่างเต็มตามศักยภาพ เช่น ความสามารถทางด้านดนตรี โดยการจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง สากล พื้นเมือง และส่งเสริมกิจกรรมด้านนาฏศิลป์ ด้านบุคลากร บุคลากรโรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อ เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ ทั้งผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ ได้รับการพัฒนาส่งเสริม ให้มีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศมากมาย ด้านสถานศึกษา ผ่านการประเมินจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน หรือ สมศ รอบที่ สาม ผลการประเมินระดับอนุบาลดีมาก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดี ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำ กิจกรรมอาหารปลอดภัย สุขาน่าใช้ เด็กไทยฟันดี โครงการเด็กไทยทำได้ ในโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข รางวัลชนะเลิศ โครงการส้วมสุขสันต์ ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลจัดกิจกรรมรักการอ่านดีเด่น และสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านในเด็กและเยาวชน โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาสหกรณ์ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที ดีเด่นในสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายในดีเด่น รางวัลห้องสมุดมีชีวิตดีเด่น โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อ ยังเป็นศูนย์กลางในด้านงานวิชาการ สำหรับสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานอย่างสม่ำเสมอ และยังเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สำหรับนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ เป็นสถานศึกษาต้นแบบในการฝึกประสบการณ์ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นที่ประจักษ์ชัด ก่อให้เกิดความศรัทธาในด้านการบริหารจัดการ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนบ้านสันต้นหมื้อ เป็นโรงเรียนที่อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อมุ่งหวังให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีในทุกด้าน และเห็นประโยชน์อันจะเกิดกับนักเรียนเป็นที่ตั้ง บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ทางการศึกษา ซึ่งจะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป